สายสิบหก ภาค สิบเจ็ด สู้ นครหนึ่งพร้อม สามสี่ ลาลูกค้าให้สุดฤทธิ์พิชิตทุก เค พี ไอ
เขตนครหนึ่งพร้อม สามสี่ นครหนึ่งทำนครหนึ่งสู้ นครหนึ่ง เฮ้
เฟี้ยวฟ้าว เฟี้ยวฟ้าวนครสองพร้อมสามสามสี่ ไปให้สุดจะไม่หยุดที่ความสำเร็จสู้สู้
ครับผมสวัสดีครับจากธนาคารออมสินเขตตรังครับ
เขตตรังสู้ เขตตรังลุย เขตตรัง ล่า สำหรับสโลแกนนะคะ
หมูย่างต้องเมืองตรัง ธนาคารออมสินเขตตรังตังดังตังหลอย
ไอยะพัทลุง ไอยะพัทลุง ทำด้วยใจไปด้วยกันไอยะพัทลุงค่ะขอบคุณค่ะ
ช่วยเรียนท่านภาคเรียนแม่ทัพทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่เขตกระบี่ค่ะ กระบี่เมืองน่าอยู่ผู้คนน่ารักนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขตกระบี่ก็จะมีสิ่งที่เราตั้งไว้ก็คือตั้งความหวังเอาไว้สักสิ่งหนึ่ง แล้วก้าวไปให้ถึงสิ่งที่หวัง ก้าวไปด้วยใจมั่นและพลัง ก็จะถึงสิ่งที่หวังดังตั้งใจค่ะ
เขตกระบี่สามสี่ แค่เชื่อมั่นว่าตัวเองทำได้คุณก็สำเร็จแล้ว
สวัสดีค่ะท่านผู้บริหารทุกท่านนะคะ ผู้ช่วยท่านภาคท่านเขตและเพื่อนเพื่อนพนักงานทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะขออนุญาตเป็นตัวแทนท่านเขตพงศักดิ์นะคะเพราะว่าท่านเขตติดภารกิจค่ะ ร่วมมือร่วมใจแก้ไขหนี้ มีกำไรให้ธนาคารพนักงานเป็นสุขเรื่องทุกข์ให้ลูกหนี้เขตหนี้เยี่ยม เขตหนี้ภาคสิบเจ็ดพร้อมสามสี่เขตหนี้สู้สู้เขตหนี้สู้ตายเขตหนี้ต้องละตายทำได้สู้สู้ อ่าแล้ววันนี้นะคะ แม่ทัพของเราไม่ได้มาพวกเราอยากจะส่งเสียงนี้ให้ท่านเขตพงศ์ค่ะว่าพวกเราทุกคนรักเขตพงศ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถึงแม้จะเป็นฟันเฟืองตัวเล็กๆนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในงานที่ทางธนาคารให้ประสบความสำเร็จไปข้างหน้า ถึงแม้คนเราจะน้อยแต่เราก็ยินดีพร้อมสู้เต็มที่ในเราพวกเราก็มีสโลแกนนะครับฝากกันให้ไว้เอาไว้นะครับ
นะครับ เอส เอ็ม อี รายย่อย สิบเจ็ด พร้อม เป้าหมาย ตั้งใจ รวมพลัง รวมใจ พิชิตชัย ยกทีมสู้
ท่านภาคท่านเขต ผู้บริหารผู้ช่วยทุกท่านนะคะ ฮึกเหิมมาก มองแล้วดูมันมีพลังหรือว่าเป็นผู้ที่อยู่ในห้องประชุมเนี่ยก็ยังไม่ไม่เคยเจอการเปิดการประชุมที่ฮึกเหิม แล้วก็สร้างขวัญและกำลังใจมากแบบนี้นะคะ วันนี้เนี่ยก็รู้สึกดีใจนะคะได้มา พูดคุยหรือว่ามาร่วมประชุมกับน้องๆทีมผู้ช่วย ซึ่งเป็นทีมที่ขับเคลื่อนเป็นพลังสำคัญขององค์กรในการขับเคลื่อนธนาคาร นี่แหละค่ะคือทีมที่สำคัญแล้วเชื่อมั่นด้วยว่าทีมภาค สิบเจ็ด เป็นทีมที่ไม่น้อยหน้าใครเลยนะคะ การทำงานร่วมกันของพวกเราก็จะเป็นด้วยความราบรื่นนะคะ แล้วก็ฮึกเหิมแล้วก็มีพลังไปด้วยกัน นะคะ แล้วก็วันนี้เองเนี่ยพี่เชื่อว่าพวกเรานะคะคงจะใช้เวลาในด้วยร่วมกันเนี่ยศึกษาแล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันด้วยนะคะ ก็พี่หวังเป็นอย่างยิ่งว่าน้องๆทุกคนแล้วก็ทางทีมงานที่จัดงานการอบรมในครั้งนี้นะคะ ก็จะประสบความสำเร็จพอกลับไปก็สามารถทำงานได้อย่างมีคุณภาพนะคะ ก็เวลาอันเหมาะสมแล้วนะคะพี่ก็ขออนุญาตเปิดการประชุมผู้บริหารในสังกัดภาค สิบเจ็ด ณ บัดนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ คนเดียวไปได้ไว ไปให้ไกลต้องไปเป็นทีม